เอานี่เราจะหมุนนี่เราหมุนตัวนี้ กล้องเออปั๊บนี่ ถ่ายเลยนี่อ่ะ เอาเล่นไปสักสิบสิบห้านาที
พี่ป้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนแล้ว ทำไมลูก ฮะ สวัสดีครับก่อน เร็วๆล่ะ อ่ะน้องมาไปเตะบอลปะ เตะบอลแล้ว เตะบอลแล้ว อะไรเตะบอลเตะบอลตึ้งเตะอีก เตะอีก ไปเตะบอลแล้ว พี่มาถือให้หน่อย พี่ป้านมาเตะบอลแล้วลูก นี่
ต้องให้แจ๋วช่วยเจอคนทำนะเจอถึงจะทำเลย
พี่ป้านมาเตะบอลกับแม่แล้ว
แม่ยายจะช่วยเตะไปเดี๋ยวพี่พี่เอิญเรียกพี่เอิญมาด้วยไปละ
มีคนดูแล้วหนึ่งคน แต่เราไม่รู้ว่าใครดูเนาะ ดู ท่านพ่อเขาไม่ให้ความร่วมมือเนาะ
เอิญเอิญเตะด้วยแล้ว
พี่ป้านมานี่ละ
แม่บอกชื่อเอิญมาเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เรียกเดี๋ยวแม่เรียกมาตรงนี้ละ
อืม เอิญมาเตะ
มาเตะบอลค่ะ
มาเตะบอล
น้อง อ่ะสวัสดีค่ะ
น้องเป็นไรวันนี้อารมณ์ไม่ดีเจ้าของช่องนี่ฮึ
ไปไหน
ถ้าอยากได้ปลาในถังเอ้ยในอ่าง
อยากอุ้ม
อันนี้แม่ไปตักปลาให้อันนี้แม่ไปตักให้ยืนรอเดี๋ยวแม่ไปตักให้เออเดี๋ยวแม่ตักให้ เดี๋ยวไปตักก่อน
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้สมาชิกเรา วันนี้ก็เช็คงอแงหน่อยนะครับ เห็นแม่ เป็นไรครับ
อยากหาให้เอิญ
ฮะ
อยากหาให้เอิญ
เอา หนูชื่ออะไร
ที่บ้าน
อายุกี่ขวบ
หนึ่งศูนย์
ฮะ
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่งอะไร
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง <laughs> อายุอายุหนูหนึ่งศูนย์
มด
โอ้หมด วันนี้พี่ปั้นกินข้าวยัง
ป้ามันหาแม่แล้ว
พี่ปั้นกินข้าวยังครับ
กินข้าวเสร็จแล้ว
โอ้กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวกับอะไร
เสียใจ
กับไก่เหรอ ไก่ใคร เห็นไหมพ่อบอกแล้วให้ใส่รองเท้าผ้าใบ ไหนเล่นอะไรกัน
ปลา
ฮะ
ปลา ปลาน้อยได้น้ำ
หู หูปลาน้อยเล่นน้ำ ปลาน้อยเหรอ
ต้องเอาดอกไม้ให้ปลาเป็น ปลา กิน
เอ้ย
อื
เปียกนะครับเปียกนะครับ
ม
หนู ปลาตายนะลูกพอแล้ว
อืม
พอแล้ว
ไม่ไป
มันไม่ใช่อาหารปลา มันไม่ใช่อาหารปลานะ นั่นรถใครอ่ะ
ที่โดน
ฮะ
โดนที่โดน
พี่โดนหนูไปไหนอ่ะ
ที่โดนหนูไปโรงเรียน
โอ้แล้วพี่ปั้นไปโรงเรียนไหม
ไปโรงเรียนเสร็จแล้ว
โอ้ไปโรงเรียนเสร็จแล้ว
พ่อ ป้าป้า
โอ้ยคนน้อยครับเล่นน้ำครับ
พ่อป้าป้าไหน
ปลาเหรอ
อ่า
ไม่รู้สิ
ปริมาโกโด
ป้านมานี่มาใส่รองเท้า
อืม
ฮะ
เตะบอลกับแม่มา
ไม่
อ่ะใส่รองเท้าเตะบอลกับแม่นะเดินขึ้นนะคนเก่งนะ
ลุกขึ้นครับ สานเท้าผ้าใบก่อน
คนเก่งนะคนเก่งนะ
ดูน้องนั่งครับ
ไปเล่นสนามกีฬาตรงไหน อบตหน่อยไป
โอ
น้องยิ้มยัง น้องยิ้มยัง น้อง
น้องยิ้มหวานก่อนลูก
ขวัญข้าว แม่ขวัญข้าว
ในรองเท้าผ้าใบหนูอ่ะ
ขวัญข้าวจ๋านี่อะไร
ยิ้มก่อน
มาถ่ายไปปั้นก็ได้นะ
อืม
ไม่ใช่ปลามันออกหมดแล้วเหรอ ดู แน่
มานั่นเล่นเตะบอลก่อน
จะไปไหน
จะเอาปลา
พอแล้วไปเล่นสนาม
เออพากันไปเล่นสนามไปแป๋ว
น้อง นู่นนู่นนู่นไปดูปลานู่น เอาไปเทใส่คืนไปเดี๋ยวปลามันตายหมดเอาตักกระตักมาจริงๆเนาะ ตักแต่น้ำนิดหน่อยก็พอแล้ว <laughs> เดินตามมาเป็นขบวนครับ ไปจับปลาครับ <laughs> น้องอะไรติดขา วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
เตะบอลอะไร เตะบอล
<laughs> เตะไปแล้วครับ
ต้องสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เขาอยากเล่นปลา
พากันอยากเล่นปลา
เอาเตะบอลแล้วมาหนึ่งสองสาม
เอาน้อง ก้มอะไรขนาดนั้น
มาเร็วๆละ
เตะบอลก่อนแล้ว
แม่ไปแล้วนะ แม่วิ่งแล้วนะ แม่วิ่งแล้วนะ พี่ปันแม่ไปแล้วนะ
โอ้
นั่น
เก่งเว้ยคุณปั้นเก่งจังเลย
อุ้ยเกะอุ้ยโดนตูดน้อง
โดนน้อง น้องเทน้ำออกลูก
โอ้ยเตะเข้าป่าไปทำไม
น่า
เอาไปเก็บไป เอาไปเก็บให้พ่อเร็ว น้องเอาไปเก็บ
น้องเอาไปเก็บแล้วค่ะ
เอาขันไปเก็บ ไปเอาไปเก็บนะ
พี่ปันสวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีค่ะแม่ครับก่อน
<coughs> นู่วิ่งครับวิ่งจะไปเอาตักน้ำกันอีกแล้วนะครับน้องเอาเก็บนะไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะ ไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะมาเตะบอลเร็ว
แม่ไปแล้วนะพ่อ
<laughs> สนใจจะเล่นน้ำ เอาเก็บน้องไม่ต้องเอามา น้องเอาเก็บเลยน้อง นู่นไง โอ้โอ้ดูทำหน้า พี่ปั้นพ่อเห็นงูมันอยู่ในโอ่ง งู เอาพ่อเลี้ยงงู
ไปเล่นน้ำ
ดูทำหน้า ดูทำหน้า
พ่ออยากเล่นก่อน
แม่รู้ไปเล่นน้ำ
มานี่แล้วล่ะ จริงเหรอ
มันมีตัวเป็นน้ำ
จริงเหรอ
พ่อเอางูปล่อยตรงนั้นเอง
มันมีตัวน้ำ
พี่ปั้น พ่อเห็นกิ้งกือแถวนั้นน่ะ กิ้งกือมันอยู่นั่นเอง จริง แล้วว่ามันเกาะขานะ กิ้งกือ
มาเตะบอลได้ละ
มันมีรถไฟขึ้นด้วย
อะไรนะ
มีรถไฟขึ้นด้วย
รถไฟที่ไหน
รถไฟอยู่ไหนอีกแล้ว
รถไฟอยู่ไหนคะ
รถไฟอยู่ ตรงนี้ข้างใน
ข้างในไหน
ข้างในข้างใน
ฮะ
ข้างในข้างในข้างใน
ข้างในไหนลูก
น้อง ไม่ใช่อาหารปลานะ พี่ปั้นอย่าเดินไปตรงนู้นวะลูก
อันตรายอันตราย
หืม
มาต้อง
น้องมาหาแม่แล้ว น้องขวัญข้าวมาแล้ว เตะบอลมาให้แม่แล้ว เตะฟุตบอลมาให้แม่ เตะฟุตบอลมาให้แม่เอ้ยเตะแล้วค่ะเตะ เตะแรงๆเตะแรงๆ ติวไปแล้วไปแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนหนูพอแค่นี้แหละ เออ พี่ป้ามาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว